เดี๋ยวต้องขอเชิญมาด้านหน้าหน่อยนะคะใครที่รู้ตัวว่ายังสาวอยู่ ตีห้าไม่ถึงก็ชวนคิดทบทวนเอาเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิกกระซิกน่ารักน่าตีเพื่อนหนูเลยนี่เพื่อนหนูเลย
โอเคขอบคุณมาก
นะคะต้องบอกว่าอยากจะเชิญชวนให้พี่ๆเพื่อนๆของหนูนะมาร่วมกันทำบุญต้นกฐินต้นผ้าป่าอยู่ด้านหน้าเนอะ
ขอบคุณมาก อยู่ตรงนี้
ยัง ยังไม่ค่อยจะมีปัจจัยเท่าไหร่เลยเมื่อสักครู่ขึ้นไปคุยกับเจ้าอาวาสมาเจ้าอาวาสบอกว่าก็ไม่ได้อยากจะขอเรี่ยอะไรหรือว่าชวนชาวบ้านทำบุญเพราะว่าก็รู้ว่าเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยมันมันไม่ค่อยดี
หน้าเวที เออ ยัง ยังไม่ค่อย
พอคราวนี้มาแบงค์สีเทาเลยค่ะโอ้ พี่คะ
จริงจริงหรือเปล่าน้องหญิงเนี่ย
นี่ไม่ใช่งานประมูลพี่ข่มกันขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย โอ้โหเมื่อสักครู่สามีรักสามีหลงคนนี้ขอให้ได้สามีไวๆก็แล้วกันนะคะ
เฮ้ย เออ
แบงค์พันกับแบงค์พันโอ้โห เห็นไหม
น้องหญิงแล้วจริงๆน้องหญิง
ไม่ไม่ธรรมดาค่ะ
น้องหญิงเป็นคนจังหวัดไหนเนี่ยราชบุรีหรือเปล่า
อ๋อต้องบอกว่าหนูเนี่ย
เออลืมถามลืมถาม
เป็นคนทุกที่
ฮะ
แต่แต่แต่พี่คนนี้นะบางที่เป็นคนบางที่เป็นแมว
ยังไงเนี่ย
อย่าเถียงนะอย่าเถียง